ผู้หญิงที่ดูสวย ดูแพง ดูฉลาด เขามักจะวางตัวกันแบบนี้ ในยุคนี้การเป็นผู้หญิงที่สวยอย่างเดียว มันไม่พอ ต้องฉลาดด้วย มันถึงจะทำให้เราดูแพง ดูมีคุณค่า และถ้าคุณอยากจะเป็นผู้หญิงที่ใครๆก็ต้องการ ให้ลองปฏิบัติตามนี้ดูนะ ข้อ 1 ไม่หมกมุ่นกับความรัก เพราะการที่ไม่มีความรัก เราก็อยู่ได้สบายมาก แต่การไม่มีอะไรดีนี่เลยสิ จะทำให้เราอยู่ไม่ได้ ถ้าอยากได้ความรักดีๆกับเขา ก็จงทำให้ชีวิตดีก่อน อยากได้คนรักดีๆ ก็ทำตัวเองให้คู่ควร กับคนอื่นหยุดแสวงหาความรัก ถ้ารู้ตัวเองว่ายังไม่มีคุณค่าพอในสายตาคนอื่น จะได้ไม่ถูกมองข้ามและไม่ถูกทิ้ง ข้อ 2 อย่าขี้ขลาด ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ ชีวิตนี้คงไม่มีอะไรดีแน่นอน อยากทำอะไรก็ควรทำเลย ไม่ใช่มามัวแต่กลัว ควรทำทั้งที่กลัว อย่ามัวแต่ฟังคนอื่นเขาพูด ว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ หรือบอกว่าไม่ให้ทำ เพราะสุดท้ายคุณเชื่อคนอื่นมากไป คุณก็จะไม่ได้ดีสักอย่าง จงดูคนที่เขากล้าคิดกล้าทำจะได้กล้าเหมือนเขา ข้อ 3 อย่าเป็นคนเห็นแก่ตัว ทุกวันนี้เคยคิดบ้างไหมว่าอยู่เพื่อใครบ้าง รักใครบ้างนอกจากตัวเอง คนที่เห็นแก่ตัวถ้ามีชีวิตอยู่ก็ไร้ค่า หากไม่รู้จักใจกว้าง ไม่มีน้ำใจ ไม่ทำอะไรเพื่อใครเลย ไม่นานโลกก็จะเอาทุกอย่างที่มีไปจากคุณ ต่อไปชีวิตก็จะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว ข้อ 4 อย่าคิดลบ ถ้าคิดลบชีวิตจะแย่ไปหมดทุกเรื่อง ไม่มีทางได้ดีแน่นอน จิตใจจะขุ่นมัว ชีวิตจะแย่ทำอะไรไม่เจริญ เพราะในหัวมีแต่เรื่องลบๆ เพราะฉะนั้นจงเลิกเป็นคนคิดลบซะ เพราะสุดท้ายมันจะทำลายตัวเอง ข้อ 5 อย่าเป็นคนดีเกินไป เพราะคนเราไม่ต้องถึงกับเป็นคน perfect ทุกอย่างก็ได้ เอาแค่มีข้อดีอยู่บ้าง และอย่าเลวเกินไป ชีวิตที่เหลืออยู่ก็เพิ่มความดีให้กับตัวเอง และก็ลดความไม่ดีของตัวเองลง ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แค่ได้เห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่า แม้จะจากโลกนี้ไป ก็ไม่มีอะไรต้องเสียใจแล้ว ข้อ 6 อย่ารักคนอื่นมากกว่าตัวเอง ใครจะไม่รักไม่สนใจก็ช่างเขา จะง้อจะแคร์จะฟูมฟายไปทำไม อย่าสนใจไปเลย เพราะคนดีๆบนโลกนี้มีอีกเยอะ จำไว้เลยว่าอยากให้คนอื่นเห็นคุณค่าเรา เราต้องเริ่มจากการเห็นคุณค่าของตัวเองก่อน ข้อ 7 อย่าอวดเก่งไปวันๆ อย่าทำตัวเท่เดินไปเดินมา โอ้อวดคนอื่นไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยให้เจริญขึ้น แบบนี้เขาเรียกว่าคนมีปมมากกว่า คนที่เก่งจริง เขาพูดน้อยแต่ทำให้มาก อวดรู้น้อย เรียนรู้มาก ลดความหลงตัวเองลงสักหน่อย และเพิ่มการพัฒนาตัวเองเข้าไป เพราะมันจะดีต่อคุณมากๆ ข้อ 8 อย่าทำตัวไร้ค่า จงอยู่อย่างมีประโยชน์ ไม่ใช่วันๆไม่ทำอะไร ไม่มีเป้าหมายในชีวิต เกิดมาทั้งทีต้องขยันกระตือรือร้น ทำงานคิดสร้างสรรค์อยู่ตลอดเวลา อย่าอยู่โลกโลกไปวันๆ เพราะสักวันต้องจากโลกนี้ไป จงทำตัวให้มีคุณค่าดีกว่า จะได้ไม่เสียชาติเกิด แล้วคุณเห็นด้วยกับผมไหมครับ พิมพ์บอกในคอมเมนต์ด้วยครับ